เราเคยเป็นคู่รักคู่หนึ่ง
ไม่ใช่
ที่เราก็เป็นธรรมดา
โอ้ดาว40ดวงครับพี่เกอร์
เป็นไม่ได้
ถ่ายกับใครอะหลินหลิน เอาแล้วความสัมพันธ์แบบเนี้ยถูกไปโจ
ถูกที่เธอจะเพื่อนสนิทที่ไม่มีสิทธิ์จะบอกไปว่ารักเธอ
ไอ้ก๊อตมึงจำไว้เลยนะเว้ยถ้าเวลาว่างเขาให้เพื่อนมากกว่าให้มึงอะเลิกยุ่งไปเถอะ
ไปดิใส่ไฟใส่ไฟ
อ๋อใส่ไฟโอเคโอเค
เพิ่มลุงจะก๊อต
มีใครมีเพลงไหมพี่เพลงไม่พอ
เขาก็แอบพักร้อนด้วยกันด้วยอ่ะ
มีใครมีเพลงแต่งป่ะพี่
หนูจะบอกจากการประสบการณ์ที่เป็นหมอไม่ค่อยมีหมอพักร้อนด้วยกันนะบอกเลย
สูตรโคตรเวอร์ เฮ้ยเวนดี้อยู่ป่าวะทีเค
ไม่ทราบเหมือนกันครับนะผมไม่ทราบเหมือนกัน
ที่รัก
ค่ะที่รัก
คุณอยู่ไหนเนี่ยเขาว่าเขาจะเลิกบ้ากามแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
คุณชอบไปบ้ากามไหม
ลุง
เขายังไงก็ได้
โอเคเธอ
แค่เป็นที่รักก็พอ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปั๊มอยู่นี่เมื่อกี้
เดี๋ยวเขาอยู่แลนเขียวไก่จุ้นก่อนนะเดี๋ยวโทรหาเธอสวัสดีครับ
ของขึ้นเลยป่ะ
ครับ อะไรนะ
ของขึ้นเลยป่ะ
หงุดหงิดไอ้เหี้ยไม่ใช่เลยหรอกมันแทนที่จะหุบปากแล้วอยู่เฉยๆไปควาย เสือกไม่หยุดไอ้เหี้ย
นะเดี๋ยวผมตอมอแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้
โมโห
นี่อะไรนี่แก๊งใหม่เหรอ
โอเค
ชุดสภา
อ๋อ เฮ้ยนะปองปืนเท่งเลยอะครับ
แม่งหงุดหงิด
แก๊งภายใต้สภานี่พอจะใส่ได้ไหมครับ
ต้องปืนเหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องถามคนทำอ่ะ กูให้อยู่แล้วกูไม่มีปัญหา แต่ปัญหามันก็ชอบมาหากู
ใครเป็นคนทำอะครับนะลองปืน
ซองปืนเหรอไม่เอ้ยซองปืนใครเป็นคนทำวะ
ฝากขออนุญาตผ่านนะได้ไหมครับ เท่มากเลยอะ
เหลืองดำเหรอ
เออ ไม่มันสีทองครับสีทอง ทองหรือเหลืองวะทองนี่
นะครับรีบายคืนนี้ปะครับรีบายของวัดใช่ไหม
เท่นี่อย่างเท่เลยแล้ว
รีบายของวัดไม่แน่ใจว่ะ
ตอนแรกผมไม่เห็น
13หรือ14ไม่แน่ใจ สวัสดีมอปี้ครับสวัสดีตังไม่แตกครับนะยิงใคร ยิงสะพายเลย นะตัดกับเป็นดีเฮ้ยผมไม่ได้ตัดครับ สวัสดีดนัยครับสวัสดีชัยครับสวัสดีอภิชยาครับสวัสดีวิชยาครับ ส่งดาวขั้นต่ำโอนมาได้หมดเลยครับแล้วแต่จะส่งครับ ขอดาว40ดวงครับวสันต์ แม่งโมโหหลานกูไปไหนเนี่ย ไอเด็กเฮียนั่นอยู่ไหน
ดูดวงอยู่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้ไปไหนแล้วจุนใช่ป่ะ นะ
เออ เอาดาว75ดวงครับแต่ทศ
สวัสดี
กูถามว่ามึงอยู่ไหน กูอยู่แลนเขียวกูอยู่สกอต
อยู่สกอตไหนครับสกอตดังรถแคร์หรือเปล่า
อะไรนะ
สกอตดังรถแคร์หรือเปล่า
มึงหมดอะไรของมึงเนี่ยกูไม่ได้ยินเลยจุน
สกอตลังนกแคร์หรือเปล่า
มึงใครเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อุ้ยสกอตก็แค่คนหลอกคนอันตรายอ่ะดูท่าดิ
เราก็เป็นคู่รักคู่หนึ่ง
ไม่ใช่
ที่เราก็เป็นธรรมดา
มีเวลากัน ทุกวันจนรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อยู่ดีๆมีคนคนหนึ่งโอ้เจ็บคอว่ะ ขอบคุณดาว75ดวงครับนัสลีขอดาว18ดวงครับคุณยวนไนซ์ มึงทำอะไรไอ้จุน
ทำใจไม่ให้รักเธอ จะมาอ่อยเธอไม่แหลกขนาดนั้น
ถูก
ถูก
เฮ้ยก๊อตมึงเคลียร์หลานดิสัตว์แม่งเริ่มแรดไปทุกวันแล้วเนี่ย
ไอไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่
จุนไง
จุนเหรอ
อยู่ก็มาอ่อยกู
เดี๋ยวนะจุน
ไม่ใช่ไม่โอ้
ตะกี้มึงไม่ได้ยินเหรอ
โอ้
อยู่ก็มาอ่อยกู
ไม่ใช่ลุงคิดลึกเกินไป
หนูไม่อ่อยนะทำไมอ่ะ
ลุงไม่ได้อ่อยครับ
ต่อให้กูต้องชักว่าวกูก็จะไม่ยุ่งกับหลานกูเด็ดขาดเป็นไง
คิดมากแล้วลุง
กูไม่ได้คิดมากกูก็พูดไปงั้นแหละไอ้เหี้ย
เอ๊ะพ่อสุดหล่อ
เอ้า
เนี่ยเขาหาว่าหนูอ่อยเขาจะบอกหนูว่าอย่ามาอ่อยเธอไม่ให้อะไรขนาดนั้น
น่ะ เชี่ยอะไรวะ
อย่ามาอ่อยลุงไม่อะไรขนาดนั้น
ฮะ กูควรจะพูด มันเป็นคำพูดกู
ไม่
ไอ้ควายเอ้ย
เอ้าด่าหนูทำไมล่ะ
เปล่าด่าสกอต
โอ้ลุงรับจบสินะ
ไอ้จุนเขาถ่ายรูปกันนะมันไม่มาถ่ายรูปลุงหลาน
ถ่ายรูปตอนไหนครับ
รูปลุงหลานทำไมไม่มา
โอ้ยอย่ามาถ่ายเลย
ยืนทั้งวัน
โอ้ดาว40ดวงครับพี่เกอร์
เนอะเขินไม่กล้าถ่าย
ถ่ายกับใครอะหลินหลิน เอาแล้ว
ทำไมหรอ
อะไรกับใคร
อะไรวะทำไมมีอะไร
ไอเบย์อ่ะ
เป็นหมอด้วยกัน
อย่าให้ออกเวรนะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้อยู่บนหลังคา
ได้ลินต้องเจอจุนจุน
หลินหลิน ไอ้หลินหลินที่เป็นแฟนที่เป็นหมอป่ะไอ้ก๊อต
ใช่ใช่นะ
เอาแล้วใส่กับใคร
ไอ้ก๊อตไม่อยู่ไอ้ก๊อตมา
จนหันหน้ามาดิ
ไอ้เปรม
กับใคร
ไอ้สัตว์เชี่ยแม่งนอกใจก๊อตไอ้สัตว์ออกรถเด้เปรม
ไอ้มาดิมาดิ
เชี่ยมันอยู่ไหนวะ
นะครับรถล็อก
รถใครเฮ้ยมึงมีรถสีเปล่าไอ้สัตว์กระทืบแม่งเลยไอ้เหี้ย
รถนะรถนะโจอะไร
ไปละดงไปละดง
พี่เคยืมรถก่อน
โจลงนี้โจมา
ให้ผมไปสำรวจเส้นทางแถว
เฮ้ยนี่ไงขึ้นรถคันหลังคันหลัง
คันหลังคันหลังคันหลัง
แล้วยายทันเดอร์ล่ะ
ขึ้นมาดิแล้วก็ตามไปกระทืบมันไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งนอกใจก๊อตไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งโดนไอ้สัตว์
เลยครับนะ
เป็นหมอที่ปิดโรงพยาบาลแม่งเลยเหี้ย
ครับนะอย่าดีกว่าครับนะใจเย็นครับนะ
ใคร
นะใจเย็นครับนะอย่าถึงขั้นต้องปิดโรงพยาบาล
มาให้ไอ้ก๊อตซอยม้ามแตกซะดีๆเด็กเวนคนได้20ดวงครับแพท
นะผมไม่เกี่ยวครับ
ตัวคนได้รับสัญชาติดวงครับธนเดชไม่เป็นไรเดี๋ยวใบเอามาไว้ที่กูเองไอ้ก๊อตลุยเลย
อ๋อ
นายกก็ไม่ให้นะดิครับ
เจ้า
แต่เขาใส่ที่ไหนวะกูลืม
เอาไอ้สัตว์แล้วไม่ดูล่ะ
นะใจเย็นครับนะ
เฮ้ยโจเรื่องพวกนี้มันยอมกันไม่ได้เว้ยเออเมื่อวานกูเจอไอ้นี่ด้วยนะไอ้โจ
ครับนะ
เจอแฟนมึงอะแฟนเก่ามึงอะ
ครับนะเมื่อวานนี่คือเจอที่ไหนครับ
ที่ตึกวอตมิวสิกไงเขาเป็นนักร้องไง
ไม่ได้เป็นแฟนครับนะ
ใช่ป่ะ
ใครหยิบเงินให้หนูหรือยัง
ที่ชื่อสืบพันธ์อะใช่ป่ะ
ที่รีตมมานะคือแลนเขียว
ใช่ป่ะแฟนเก่ามึงใช่ป่ะโจ
นะใครอ่ะ
สืบพันธ์ไง
เดี๋ยวก็
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไอ้ที่นี่มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่บนสะพาน
นี่ไงอยู่กับผู้ชาย
อ๋อครับ
มึงมากเกินไปแล้วมึงมากเกินไปแล้วมึงมากเกินไปแล้วมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยฮะมึงมาแย่งแฟนน้องกูเหรอ
ไม่ใช่
มึงแย่งแฟนน้องกูเหรอมึงแย่งแฟนน้องกูเหรอ
เหมือนกัน
ฮะ
หมอเหมือนกันนะ
ใจพี่ผมเหรอ
มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงตายอย่างทรมานไปซะพวกมึงตายอย่างทรมานไปซะ
ทำร้ายจิตใจพี่ผม
ทุบมัน
ชั่ว
นรก
ไอ้โจตีมันไอ้โจตีมันโจตีมัน
ชั่วเอ้า
ไอ้โจ
ตาย
เดินบ้านทำไมล่ะจุดน้องเลิฟ
เคจะกลับมาเอาไม้ไหมแต่งไม้แล้วนะ
ไอ้ลงมาดิ
ไว้ก่อนก็เดี๋ยวค่อยไปเอา
เดี๋ยวพี่เอาให้
น้าดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่ามีอะไรแปลกๆกว่าดีครับสมควร
ทำนี่กันเนาะ
โอ้โหและไอ้จุนตาย
ที่ปวด
นี่เป็นไงฮะเป็นไงดูไว้ซะ
ไอ้หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหมือนนอกใจสกอตเหรอถ่ายรูปลงเหรอมึงบิ้วเหรอมึงบิ้วเหรอ
ชักอุ้มให้หน่อย
อยู่ข้างล่างครับอยู่ศพอยู่ข้างล่าง
ถ้ารักกันมากอ่ะมึงก็โดดลงไปเอาสิ
ตรงไหนครับช่าง
ข้างล่างครับข้างล่างนี้เลยครับ
ไอ้เป๊ปปล่อยไว้
นอนแปะอยู่ข้างล่าง
ปล่อยไว้เลย
เอาไปไปไป
เก็บไปเอาอุ้มมาเลยเก็บไปอุ้ม
รับไม่ได้ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ ถ้าลุงตายผมก็ต้องตาย ไม่
กูถามหน่อยมันทำเพื่อเฮียอะไรเนี่ย มันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเฮีย โอ้ย กูละเหลือเชื่อแม่งจริง
เล่นใหญ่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  เล่นใหญ่
เฮ้ยตื่นมาก็ใช้พลังงานเลยกู
ท่าเดินก่อนแล้ว
นะลงนะนะอย่าขับ
ท่านี้ได้วะโจ
เออได้ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้ ขึ้นรถขึ้นรถเพื่อน
ไอ้สามมันทำอย่างนี้กับมึงได้ไงวะ
เพื่อนเขาเพื่อนเขา เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่ไปไหนวะ
ตีหน้าเศร้าดิตีหน้าเศร้าเลย
ทีละตาเราความเท็จเจ็ดแผ่นดิน
ไออยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ที่เดิมมะ
ยังเก็บมุ้งใครอ่ะ
พี่เก็บมุ้งใครครับ
ติดอุ้มติดอุ้ม
โทษนะครับ
ครับ
ครับผม ไอ้นั่นไอ้คน
ไอ้จุน
พี่ก๊อตไอ้จุนไอ้จุนค่ะหมอ หมออยู่ข้างล่าง
หนูไม่ได้ฆ่า
อย่าบอกนะว่าลุงกูจะโดดลงไปอีกรอบ
หนูไม่ได้ฆ่า
ไอ้จุนไอ้จุนท
หนูไม่ได้ฆ่า
จุน ในเมื่อมึงทำแบบนี้
ลุงหนูไม่ได้ฆ่าจริงๆลุง
มึงทำแบบนี้
ฟังหนูก่อนฟังหนูก่อนฟังหนูก่อน
ไอ้จุนไอ้ชั่ว
กูไม่ฟัง
ำหนูเห็นภาพสุดท้ายจุนต่อยหมอ
ไหนหมออยู่ไหนอะหมออยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
จุนจะหนีใช่ไหม
จุนจะหนีใช่ไหม
ขึ้นรถมา
หนูเห็นภาพสุดท้ายจุนมันต่อยหมอ
ไอ้ก๊อตขึ้นรถก๊อต
หนูไม่ได้ต่อยหนู
ขึ้นรถเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวไปปลุกมาข้างล่างแล้วลงมาคุยไอ้จุนขึ้นรถดิ
ข้างล่างเลย
มึงเอารถเข้าไปด้วยสิไอ้จุน
โจขับก็ได้เดี๋ยวจุนก็ได้เออจุนขับตามมา
จุนขับจุนขับ
ลงข้างล่างนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีใคร เอามีใครมาทำอะไรอยู่ไม่รู้
ตำรวจ
ฮัลโหลครับ ครับผม
นาขี่เลยนาขี่เลย
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
คอตกด้วย
เอาวางไว้บนฝากระโปรงหน้ารถเลยครับ
ห้าใครเอาเศษห้ามาไอเวนมันต้องเป็นคู่นะเว้ย
ครับผม ทะเบียน5นะครับ
เมื่อกี้หนูอยู่กัน3 คนหนูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ไม่มีใครขอให้พูดก็เงียบปาก
ไปไหนหยุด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 มานี่เลยมาเคลียร์เลยมานี่เลยมานี่เลย
ไม่มีใครเชื่อสักคน
ลุงเชื่อมึงมานี่ได้ละ
ขนาดฝนยังร้องไห้กับหนู
โอ้ยสัตว์นี่เอาตอกทั้งวัน
จุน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 ใช่
ไอ้เหี้ยไอ้ก๊อต
จุนเปียก
ก๊อตมึงใจเย็นแค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วเว้ยก๊อตไอ้เหี้ย
เป็นอะไร
ยังกล้าถามอีกว่าเป็นอะไร อยู่กับคนอื่น
ใช่คนอื่นเพื่อนกัน
ก็บอกแล้วว่าไปกับเพื่อนไง
เพื่อนสนิทเขียนไม่ซื่อ
มันเริ่มจากความใกล้ชิดนี่แหละ ความสัมพันธ์แบบเนี้ย ถูกไปโจ
ถูกที่เธอจะเพื่อนสนิทจริงไม่มีสิทธิ์จะบอกไปว่ารักเธอ
ไอ้ก๊อตมึงจำไว้เลยนะเว้ยถ้าเวลาว่างเขาให้เพื่อนมากกว่าให้มึงอะเลิกยุ่งไปเถอะ
ไม่หนูว่าหาอะไรทำไงหาอะไรทำรอเขาหรือเปล่า
ถ่ายรูปลงทวิตอะนะ
ไอ้รถมันพังเฮ้ย
แบบช่างมาเคแล้วเขาหาไม่เจอ
นะโจนะแล้วคนที่เห็นเขาจะรู้สึกยังไงโจนะถ่ายรูปกับคนอื่นนะ
ทำอะไรไม่ถูกใจ
โหมีใครว่างหรือเปล่าในเนี้ย
ทำไม
คนที่ว่างนะอาแลปไปกับเสทำงานอยู่ไอเบว่างหรือเปล่าไอเบอะ
ทำไงถึงจะหาย
ว่าครับพี่
เร็วให้กัน
เจอกันโพโคเคเล
เลยนะ
คือแบบว่า
ผมไม่ได้ฟังเหรอเมื่อกี้
ช่วงนี้ติดยาหนัก
ฟังไม่ทัน
เห็นสภาติดยา
ไอ้ดอม
แม่งเสพ
ครับ
ไอ้เป็นใครวะ
เดี๋ยวมึงเจอ
หมอตอนคนนั้นที่เคยคุยกันไง
เอ้ามึงเคยคุยด้วย
ไม่ใช่
เคยคุยด้วย ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วไอ้เหี้ยหลุดปากออกมาแล้ว
เรื่องที่จะหนีเรื่องที่จะหนีใช่ไหม
มึงมากเกินไปแล้วไอ้หมอไหนขอดูหน่อยดิมึงพกอะไรบ้าง
กูว่างเดี๋ยวมึงมารถกูเดี๋ยวมึงมารถกู
จนมานี่จนจนจน
เฮียมารับผมหน่อยเลย
จับมานี่จน
โอเคโอเค
ตำรวจไม่กล้าจับน้าหรอก
มึงพกซีเมนต์เหรอ
นี่นี่นี่
มึงพกซีเมนต์ใช่ไหม
นะคือแบบว่าของ
กำลังหิวเลยน้าไม่ให้มันพูดให้จบก่อนเหรอครับ
เข็มชุบมันนี่เอดีกูจะหมดวะ
งาน
เป็นอะไรเป็นอะไรฮะ
โอ้โหขึ้นน้ำเสียงขึ้นเสียง
พูดกับลุงดี
คุณ คุณยังกล้าถ่ายอีกว่าเป็นอะไร คุณถ่ายรูปกับคนอื่นลงทวิตเตอร์
เชี่ยแม่งโวยวายใส่น้องกูด้วย
ก็เพื่อนไงก็เพื่อน
สองรัก
ทำไมน้าไม่ให้ผมพูดก่อนเคยที่เคยคุยกับพี่สกอตไงที่ตอนนั้นเคยคุยตรงโรงพยาบาลใหม่อ่ะ
อ๋อที่เรียกกันว่าที่รักใช่ไหม
ไม่ใช่ ที่เอลินมันชอบแกล้งไง
โอ้โห
แต่ไม่ได้มีอะไรจริง
ไม่ก็คุยกันแล้วไม่ใช่หรอ
แดงขึ้นมาราคา 10 บาทคนไม่ยังนิ่ง
ความ สัมพันธ์มัน จากความใกล้ชิดด้วยโจ
รักแท้แพ้ใกล้ชิด
ให้เพื่อน
ตัวสนิทก็คิดเป็นแฟนได้
ๆ ไม่ได้ คิดเป็นแฟนไม่ได้
บอกว่าลุงหนูแค่เพื่อนเหรอครับ
ไม่ใช่เนี่ยเพื่อนเฮ้ย
หลินเองก็ปอบเขาสิหลิน
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้รู้ว่าเดินไม่ไหวแล้วโอ้
หลินทำไมเองไปอุ้มเขาหลิน
โอ้
ไอ้หลิน
ปล่อยลงปล่อยลง
น้อยคนอย่าครับคุณทำเพื่อนผมร้องไห้คุณทำเพื่อนผมร้องไห้
ปล่อยลง
มันถุงละ1,300
ทำเพื่อนผมร้องไห้คุณโหดูดิ
โอ้น้ำตามาเฟีย
หลินเองไม่มาปอบเขาหลิน
น้ำตามาเฟียที่ไม่เคยไหลออกมาเป็นเวลา2 ปีกลับมา
ไอหมอถ้ามึงเคลียร์ไม่รู้เรื่องนะ
หมดใจ
ครับนะครับนะ
จะลบโรงพยาบาลออกจากWhatCity
ชั่ว
ถ้านาลบโรงพยาบาลแล้วแบบเวลามีเคสคนตายแล้วใครจะไปชุบอะนะ
ไม่ต้องปล่อยให้มันตายไป
น้าไม่รักชีวิตคนอื่นหรือเปล่า
ไม่รักแล้วมึงรักชีวิตมึงไหม มึงถึงมาเป็นกิ๊กกับเด็ก น้องกูเนี่ย
ไม่ได้เป็นกิ๊กผมเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะ
เฮียนี่อยากลงเฉยเลย
มีเพื่อนที่ไหนที่ไม่ได้ไปทะเลและแต่งตัวอย่างนี้
ที่ไม่ได้ไปทะเลไปเล่นสงกรานต์
อุ้ย
เขาห้ามเล่นรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
จุนหลานเลิฟ
แอบเล่นหรือเปล่า
ไอสัตว์ สงกรานต์เขาเล่นแฟนเขาเล่นกันจุนขึ้นมาก่อนจุน ขึ้นมาก่อน แม่งกูไม่ไหวละกูไม่ไหวละ
ทิ้งก่อนทีนึงอุ้มทิ้งก่อนทีนึง
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละ
ด่าหนูไหมอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่ไหวกับแม่งละเดี๋ยวเผลอแทงอุ้มหลานไว้ก่อนไอสัตว์
อ๋อถ้าโดนจะได้โดนหลาน
ขอบใจ
ถูกมันเปลืองไอดี
มีเหมือนกัน
แล้วนัดจะแทงทำไม
ไอ้รู้ไหมอ่ะ
แล้วคุณเนี่ย
ถ่ายไม่ได้
คุณจะคล้องเพื่อนผมทำไมเนี่ยคุณทำเพื่อนผมร้องไห้เนี่ย
โอ้ลุงทำไมลุกไปลุกไป
ไอ้จุนลุย
ไปลุงหนูเดี๋ยวนี้
จุนใจเย็นจุน จุนอย่า จุนใจเย็น
แทงอย่าแทง
จุน
ดูสิ ตายแม่งยังเฮี้ยน
ไอ้หมอ
ไหนกูขอดูหน่อยดิแม่งพกอะไรบ้าง
ถ้าหลินลุกขึ้นมาแล้วมึงเฉลยแล้วมึงโดนกูแน่
เข้าเลย
เข้าใจไหม
โอเคครับ
เงียบไว้นะ
ไอ้ก๊อต
ได้
ไอ้ก๊อต
ครับ
ในตัวมันมีโค้กมันเล่นยาด้วยกัน มึงลองค้นดู
เล่นยากันเลยเหรอ
พาผู้หญิงไปเล่นยา
ไม่ได้เล่นไม่ได้พาไปเล่น
มึงลองค้นตัวดู ชัดเจนแจ่มแจ้ง
นะตำรวจมา
ไม่มาหรอก
แล้วพี่ชายมีโค้กไหมครับ
ไม่มีครับ
มึงจะอุ้มกูทำไมเนี่ย
ยัดยาให้ผู้หญิง
แอบไปเล่นยากันมาเหรอเนี่ย
ไม่ได้แอบไปเล่น
อ๋อมึงเล่นบนรถเลยใช่ไหม
โอ้เป็นไงมัน
กบเกลื่อนขำกบเกลื่อน
มันหัวเราะ
เล่นข้างรถเฉย
นี่มึงเห็นสกอตเวนเป็นเด็กกระโปรงที่มึงจะตลกได้เหรอวะ
ๆไม่ใช่เล่นข้างรถคือเปลี่ยนล้อข้างรถ
ไอ้ก๊อตมาล้อหลอกมึงจุน
หยุดยาหยุดยาโอ้ไม่มีวะ
เปลือง
สวยจุน
ข้างๆอ่ะ
กูรู้ว่ามึงแทงข้างๆแต่
มึงมันเปลืองไหมแล้วจะจบยังไง
กูมีเยอะ
จุนไม่ผิดอยู่แล้วโอเคนะ
ชอบเป็นคนล้ม
ทำแบบนี้ได้ไงวะ
เดี๋ยวมึงพูดกับใครมันสลบอยู่ มาละมันตื่นละ
ทำแบบนี้ได้ไงวะ
ทำอะไร
มึงเล่นข้างรถเลยเหรอ
ไม่ได้เล่นยาไม่ได้เล่นอะไรทั้งนั้น
เล่นแก้มกันเหรอ
ไม่เล่นแก้มไม่เล่น
เล่นเพื่อนเหรอ
จุนน้ำลุงจุน
เฮ้ยจุนห้ามมันก่อนจุนหอบแดกแล้วหอบแดกแล้วเอายาพ่นไป
ลุงใจเย็น ใจเย็นลงยังลุง
นี่ airdrop ช่วยมึงไว้นะไอ้หนุ่ม
ครับ
กลับมาเคลียร์ยาว
และคือหลินยังไงอะ
กลับมาเคลียร์
ให้ไปรอที่ไหนหรือเปล่า ได้ไปรอกันก่อน
มึงได้ไปรอที่ทางยังเผือกแน่
ดีนะที่เจอกันลุง
ไม่ไปทางยังปื้ไม่เอาทาง
ถ้าเจอพี่เกียร์นั้นซวยแน่ เพราะไม่คุยพี่เกียร์มีแต่เด็ดปีก โอ้ยโชคดี
หลิงคุยเขาก่อนเลยหลิง
จุนกับทันเดอร์ขึ้นรถนะเลย
จำไว้ไอ้หน้าอ่อน เจอกัน
มันจะไป airdrop
เมื่อวานนะ
จุนมันจะไป airdrop จุน
ไอ้จุนมาแล้วคันนี้
จุนไปเร็วจุน
เอา
ให้ไปรอที่ไหนหรือเปล่า
พักร้อนกันเหรอลุง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วเขาพักร้อนด้วยกันเนี่ยเอาแล้ว ไม่มีได้ถึงหัวดูสกัด
ก็สกอตมันเห็นหมดแล้วไอ้ควาย
ด่าหนูทำไมนี่
ก็มึงบอกต้องถึงหูลุงสกอตลุงมึงอะยืนด่ากับมันอยู่ตะกี้มึงไม่รู้เลยไง
ใส่ไฟใส่ไฟ
อ๋อใส่ไฟโอเคโอเค
เพิ่ม
อ๋อเป็นบทใช่ไหม
ด้วยกัน
อ๋อ พักร้อนมานอนรักงั้นเหรอไอ้พวกนี้ นี่มันเลวจริง
ๆเลวซาม
มึงอะสิเลว
เอาด่าหนูทำไม
ไม่ใช่ด่าไอ้ทันเดอร์
อะไรหนูยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ
กูไม่ด่าหลานกูหรอกใช่ไหมจุนหลาน love ด่าไอ้สัตว์
หนูไม่ใช่หลาน love นี่นะ
มึงเป็นแฟนไอ้แซมไม่ใช่เหรอไอ้ทันเดอร์
ไม่ใช่หนูไม่ได้เป็น
เขาเป็นแฟน OC กัน
อีกได้
เอิบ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 
จะมี BG คนหนึ่งเขาอยากได้500 โลเขาจะมาขอกู้เราได้ไหมแต่เขาไม่มีสิ่งของค้ำประกันนะครับ
ลุงจะกัด
มีใครมีเพนไหมพี่เพนไม่พอ
เขาก็แอบพักร้อนด้วยกันด้วยอ่ะ
มีใครมีเพนแบ่งป่ะพี่
เพราะว่ากลัวเอาไป
หนูจะบอกจากการประสบการณ์ที่เป็นหมอไม่ค่อยมีหมอพักร้อนด้วยกันนะบอกเลย
ไม่อยากให้กู้
พี่โจชัวร์ครับ
กู้ได้แก๊งหนึ่ง
จากกี้
ต้องลองลุง
แน่
วันนี้มาก่อนไหม
เขามีใจให้แก่กัน
ๆกู้ดีกว่า
<laughs>
น้าเลยครับน้า
สวัสดีแซมเฮ้ยแฟนมึงไงแซมทันเดอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
แป๊บนึงไปเอากาแฟก่อน